นี่คือคณะทัวร์ไม่กลัวรถครับ <laughs> เดินกลางถนน ตากสินนะครับผมที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ บริเวณสถานที่เนี่ยเป็นค่ายทหารนะครับนี่ ดูนะครับผมนี่ ผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศาลหลักเมืองนะครับอยู่ด้านนอกนะครับตอนนี้เราเข้ามาจอดรถที่ ค่ายนะครับตากสิน ส่วนด้านหน้านะครับนี่เป็นค่ายตากสินนะครับผมก็จะมี น้องๆทหารนะครับประจำการ อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นปืนใหญ่นะครับผม สังกัดกองพันทหารราบที่สองนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินนะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับผมนี่ตรงนี้คือศาลหลักเมืองนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะบรรยากาศนะครับเราเข้าไปขอพรนะครับผม อ่ารถนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ สวยๆทีเดียว เดินเข้ามาเราเห็นฆ้องนะครับเรามาลั่นฆ้องชัยนิดนึงนะครับผม นี่ฆ้องชัยครับ โอ้นักท่องเที่ยวตีฆ้องชัยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับศาลหลักเมืองนะครับผม จันทบุรี นะครับ มีที่เช่าบูชานะครับ ดอกไม้นะครับ ธูปเทียนขึ้นไป กราบสักการะไหว้นะครับของ สุดยอดนะครับ อันนี้ ตามศรัทธานะครับธูปเทียนบูชา นะครับผมตามศรัทธามีน้ำมันด้วยนะครับ ตามศรัทธาของเรานะครับผม
อันนี้ไปเสี่ยงเซียมซีแล้วค่ะเขาให้ซื้อถวายอีกสามขวดค่ะ
อ๋อแล้วครับผมสุดยอดครับได้โชคลาภครับโชคลาภของเรา ทานะครับนี่คือบริเวณด้านข้างโดยรอบศาลหลักเมืองนะครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลครับเราก็ได้ธูปได้เทียนมาเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันกัน ครับผม ครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วก็จุดธูปเทียน เทียนธูปธูปเทียนนะครับเติมน้ำมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
พ่อต้องเอาออกจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จุด ธูปเทียนก่อนนะครับผม
ดูหัวมันขึ้นหรือยัง เอาไส้มันออก
เออได้แล้วครับ เทียนของเรา เดี๋ยวเราค่อยมาจุดธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เอาไงขึ้นสิลูกก็มันมีช่องให้วางวางด้านข้างก็ได้
ง่ายขึ้นครับง่ายขึ้น โอ้นี่นี่มันเป็นช่องหลุมใช่ไหม
มันมีช่อง เอาไงไหมล่ะแม่
ช่องหลุมนะครับผมโอ้ครับ จะไปปัก นะครับปักธูปนะครับนี่ เอาถือนี่ไว้พ่อหน่อย ไหม ปึ๊บเราปักธูปไว้ตรงนี้นะครับผม สักการะ ชาครับ เราจะเข้าไปคล้องพวงมาลัยก่อนนะครับ ของเรียบร้อยนะครับผม ไปแปะทองนะครับที่ศาลเมืองตรงนี้นะครับผมอ่าแปะทองเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับอ่ะ เด็กๆนะครับอ่ะแปะตรงไหนนะครับเพื่อ สาธุครับผม แปะทองกันครับ